ชาวเน็ตเชียร์มายด์ ณภศศิ หลังถูกโยงดาราสาวมอม้าน้ำแดง สาวใหม่สงกรานต์เดินควงที่ร้านน้ำเต้าหู้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตนั้นสนใจกันอย่างมาก โดยในครั้งนี้ทางไทยรัฐทีวี ได้เผยเรื่องราวของพี่กล้ามโต ที่เป็นโสดมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวสุดมั่น เพราะไม่อยากให้มีข่าวที่ถาโถมมากระทบภาพลักษณ์ทั้งสองฝ่าย หลังทิ้งระยะทำใจมาก็พักใหญ่ ตอนนี้พี่กล้ามโตก็เลยไปควงสาวคนใหม่ เปิดตัวกับคนใกล้ตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอคนนั้นก็คือน้องหมอมาน้ำแดง แม้จะไม่มีชื่อโด่งดังเป็นแถวหน้าๆของวงการบันเทิง เหมือนแฟนคนเก่าๆของพี่กล้ามโต แต่น้องมอน้ำแดงก็มีความแซ่บแบบพริกขี้หนูร้อยเม็ด ถ้าไปตามดูโซเชียลก็จะเห็นว่าน้องมอมาน้ำแดง เพิ่งไปเช็คอินแถวบ้านพี่กล้ามใหญ่อยู่บ่อยๆ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้วุ่นว่า ดาราสาวมอน้ำแดงนั้นคือใคร ซึ่งพี่กล้ามโตและน้องมอน้ำแดงก็ได้สานสัมพันธ์กันมาอย่างแบบเงียบๆ แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีทั้งคู่ก็ควงแขนเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ชาวเน็ตต่างก็บอกใบ้ว่าน้ำแดงก็คืออุทัยทิพย์ ชี้เป้าว่าคือมายด์ ณภศศิ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อมายด์อุทัยทิพย์ อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารักในยุค วาย ทู เค ล่าสุด ติ๊กต็อก ได้เผยภาพของหนุ่มสงกรานต์ขณะไปตีกอล์ฟ ซึ่งมีนักแสดงสาวร่วมเฟรมด้วยคือมายด์ ณภศศิ หรือมายด์อุทัยทิพย์ ที่ได้เกิดเป็นประเด็นในขณะนี้ พร้อมใส่เพลงแฟนใหม่น่าคุ้น และข้อความด้วยว่าเขาแค่อาจไปซื้อน้ำเต้าหู้เอง ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเชียร์สาวมายด์กันจำนวนมาก อาทิว่าเราคงจะเป็นคนเดียวที่เป็นมือที่สามแล้วรถทัวร์ไม่ได้ไปจอด จำไม่ผิดหมอดูบอก ผู้ชายคู่แท้ หน้าหมวย คนระดับเดียวกันและสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เหมาะสมค่ะ น่ารักมาก ดีงามค่ะลูกแม่ปรบมือให้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงปิดซอยฉลองเลย เขาอาจจะไม่มีชื่อเสียงเหมือนดารา แต่การเอาใจใส่เอาอกเอาใจ อาจจะมีเยอะกว่าดาราก็เป็นได้ เป็นต้น